สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้พามากินแกงเห็ดเด้อจ้ะแกงเห็ดฟาง นี่แกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นไข่ฝากเนาะค่ะพี่น้อง เอา กินข้าวสวยเนาะค่ะมื้อนี้ มีอันนี้มาพร้อม น้ำพริกปลาแห้งคุณแม่ทำเองจ้ะ ถ้าใครสนใจอันนี้กระปุกหน่อยเด้อค่ะ30 บาทพี่น้อง มีกระปุกใหญ่นำเด้อค่ะ กระปุกใหญ่60น้ำพริกปลาแห้ง กินแกมกับสมผักแล้วก็มีบักเขือมาพร้อมจ้ะพี่น้อง เอ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันบัดนี้ หิวค่ะ มะเขือไข่เต่า อ่อนๆเลยพี่น้อง อร่อยมาก เห็ดฟางดอกจุ่มๆพี่น้อง แกงใส่น้ำใบยะนาง ใส่ผักอีตูหอมๆจ้ะ แซ่บ บ่มีช้อนกลางเด้อพี่น้องกินผู้เดียว คนอื่นเขากินเบิดแล้วเนาะจ้ะ <laughs> ผักอีตู แซ่บ เห็ดฟางเพิ่นจะกรุบๆหวานๆเนาะพี่น้อง แห้งดอกตูม ยำลงไปนี่โอ๊ยน้ำในเห็ดหวานๆ แซ่บ มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน แกงเห็ดฟาง เมนูหน้าหนาว สมัยเป็นเด็กน้อย เคยไปเก็บเห็ดฟางพี่น้อง พ่อเพิ่นปลูกนะจ๊ะ ช่วงหน้าหนาวนี่ล่ะ ไปเก็บตั้งแต่เช้าๆ เปิดออกมานี่ มันจะเป็นแปลงๆเนาะ เปิดผ้ายางออกมานี่ โอ้ย เป็นขาวๆอยู่จ้ะพี่น้อง ออนซอนคัก อุ๊ย พุ้นน่ะพี่น้อง ให้กับลูกชิ้น <laughs> กลมๆ แซ่บ หวาน เอาไปซุปก็แซ่บเนาะ ซุป เฮ็ดแจ่ว อร่อย เกลืออ่อนๆ เอาน้ำพริกอีกพี่น้อง <laughs> แซ่บ คลุกใส่กับข้าว น้ำพริกปลาแห้ง อร่อย หอมสมุนไพร แซ่บอีหลีพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ อร่อยมาก ไข่มดแดง ซดกินไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่ากินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ